วันนี้คุณฟามารีวิวใกล้บ้านนะคะ เป็นร้านขนมเล็กๆนะคะ ก็มีเครื่องดื่ม signature สีสันสดใสมากเลย ตอนนี้ไกด์เขียดมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับวันฟางเด็กแล้วนะคะ วันนี้คุณฟางมารีวิวใกล้บ้านนะคะ เป็นร้านขนมเล็กๆนะคะ ที่คุณฟางซื้อทุกวันเลยนะคะ ร้านขนมนี้นะคะ อยู่ในซอยบ้านกล้วยไทรน้อยค่ะ แต่จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านขนมนี้ก็เพราะสถานการณ์โควิดเนาะ เดิมทีเขาเป็นไกด์มาก่อน แต่พอโควิดแบบนี้นะคะอ่ะไม่รู้จะทำอะไร ตัวเองก็พอมีฝีมือทำขนมเนาะ ก็เลยเปิดร้านเล็ก ๆนะคะ เมื่อก่อนก็จะส่งออนไลน์นะคะ มีทำแบบส่งบริษัทอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มเปิดหน้าร้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรารอสัมภาษณ์เนาะว่าจุดเริ่มต้นยังไงเนาะกับการมาเปิดร้านนี้นะคะ สำหรับเดือนแห่งความรักนะคะ ที่ Jelly บ้านหนองก็มีเครื่องดื่ม signature เป็นอเมริกาโน่ลิ้นจี่นะคะ ข้างบนจะเป็น top อเมริกาโน่นะคะ แล้วก็น้ำลิ้นจี่นะคะ เดี๋ยวขอชิมรสชาติกันก่อนค่ะ อือหือ คือจำได้ความเข้มของกาแฟเนาะแล้วก็ความหวานหวานเปรี้ยวๆนะคะ ของน้ำลิ้นจี่โอ้โหลงตัวสุดๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะชื่อว่าเรนโบว์โซดานะคะสำหรับสายที่ไม่กินกาแฟนะคะอ่าสีสันสดใสมากเลย แดงส้มเขียวนะคะ เด็กๆคงจะชอบนะคะ เดี๋ยวคุณฟางชิมรสชาติก่อนนะ อือหือ แบบ ทำให้คิดถึงวัยเด็กเลยนะคะ เพราะว่ารสชาติมันแบบโอ้โหหวานๆเปรี้ยวๆซ่าๆนะคะ เพียงแก้วละ สามสิบบาทนะคะ เครื่องดื่มทุกเมนูของ Jelly บ้านหนมเนี่ยราคา สามสิบบาท แม่ค้าบอกว่าไม่อยากจำราคาเยอะนะคะ วันที่คุณฟามาถ่ายทำนะคะ คุณเขียดเนี่ยเขาทำขนมอันนี้เป็นโดนัทนะคะ แล้วก็โรยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ โดนัทเขานุ่มมากๆเลยนะคะ ชิ้นละ สิบสอง บาทค่ะและนี่เป็นเค้กไข่นะคะ โอ้โห สกรีนเรียบร้อยนะคะว่า Jelly บ้านหนมนะคะ อันนี้ก็อร่อยมากสำหรับเมนูขนมนี้ก็คือต้องเช็คกับคุณเขียดอีกทีนะคะ ว่าแต่ละวันเนี่ยแต่ละเมนูเนี่ยไม่ซ้ำกันค่ะขอกลัวลูกค้าเบื่อค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกับอดีตไกด์เขียดกันนะคะ ว่าจุดเริ่มต้นของการเปิด Jelly บ้านหนมนะและที่นี่ขนมมีอะไรเป็น signature เครื่องดื่มยังไงขายดิบขายดีเนาะเดี๋ยวเรามาลองสัมภาษณ์กันค่ะ ตอนนี้ไกด์เขียดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะคะ ว่าร้าน Jelly บ้านหนมเนี่ยเขามีที่มาอย่างไรค่ะ ตอนนี้ฟางอยู่กับไกด์เขียดค่ะ
เย้
เดี๋ยวต้องเรียกว่าอดีตไกด์เอ๊ะแต่ปัจจุบันก็ยังทำไกด์อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าว่าอยากจะมีทัวร์ในไทยนะ ก็สามารถเรียกบริการไกด์เขียดได้เหมือนเดิมนะคะโอ้เป็นไงบ้างร้าน Jelly บ้านหนมเปิดมากี่ปีแล้ว
ก็ถ้าเทียบกับที่เพิ่งมาอยู่นี่ก็ประมาณสองปีแต่ว่าเพิ่งเปิดจริงๆเป็นจังก็ไม่นานเนี้ยค่ะ
อ๋อ ก็คือร้านขนมนี้นะคะ เปิดในหมู่บ้านคุณาภัทรหกทับหนึ่งนะคะ คือจุดเริ่มต้นนี่ก็เพราะว่าโควิดแท้ๆเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อพอโควิดมาแล้ว แล้วนี่คือก่อนหน้านี้ทำขนมเป็นมาก่อนหรือว่าก็เรียนรู้
คือเวลาออกทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะชอบทำชอบไปดูเขาทำขนม
ค่ะ
แล้วก็ชอบชิมขนม
อ๋อ อืม
ไปเมืองนู่นเมืองนี้ก็จะชอบชอบชอบหม่ำมาพูดง่ายๆแล้วก็ชอบพาลูกค้าเออร้านนี้ดูนั่นนี่อร่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
แล้วก็เอาเอาที่เราชอบมาทำมาขาย
ที่ อ๋ออ๋อแล้วก็คือแบบเมนูขนมที่นี่นะอร่อยจริงๆ ที่เขาบอกครัวซองจากโอ้โหจากเชฟฝรั่งเศสอะไรเนี่ยนะ
อ่ะ
สู้คุณไกด์เขียดไม่ได้จริงๆนะคะเพราะครัวซองนี่เขาแบบหนานุ่ม
โอ้ ย
แต่เมนูขนมนี่ก็คือจะแต่ละวันนี่ไม่ซ้ำกันใช่ไหม
ไม่ซ้ำขึ้นอยู่กับว่าวันนี้อยากทำอะไร เพราะว่าบางทีเราอารมณ์ติดเนาะบางทีแบบ <laughs> ไม่
ไกด์อินดี้ค่ะต้องต้องต้องเช็คเช็คเช็คในไลน์เราจะโพสในไลน์ว่าอ้าววันนี้ทำขนมอะไรบ้างอ่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นโปรโมตตัวโดนัทสเอ่อสไตล์ญี่ปุ่น เพราะว่าหนึ่งราคาไม่สูงมากแล้วก็ทำใหม่สดทุกวัน
อ่ะ
แล้วก็แป้งก็จะเป็นเนื้อนุ่ม
อืม
เพราะว่าใช้แบบใช้วัตถุดิบพรีเมียมหมดเลย
ใช่ใช่การันตีว่าแบบพรีเมียมนะไอโดนัทที่แบบว่าตามในห้างนี่นะสู้ของไกด์เขียดไม่ได้เลยนะคะ
อะ
แล้วก็ขนมอะไรอีกบ้าง เมื่อกี้มีแนะนำเค้กไข่
เค้กไข่ไต้หวันแล้วก็จะมีที่ก็เป็นพวกนิวยอร์กชีสเค้ก
อ่าเค้กไข่ไต้หวัน โอ้นิวยอร์กชีสเค้กด้วย
เอแคร์ค่ะเอแคร์แล้วก็จะเป็นพวกขนมปังต่างๆ
เอแคลร์
ซึ่งของเราอะไม่มีสารเสริมคือตีใหม่ๆตลอด
อ๋อไม่ได้ใส่สารวัตถุกันเสียกันบูดใดๆเลยนะคะ
ใช่ ไม่ได้ใส่สารให้มันแบบให้มันนุ่มหรือให้มันฟูอะไรเงี้ยคือใช้ใช้กำลังเครื่องตีอย่างเดียวเลยค่ะ
อ่ะ อืมโอ้โหดูสิไกด์เขียดนะคะ มาผันตัวเป็นแม่ค้าเบเกอรี่นะ
อ่ะ
แต่เขาใส่ใจวัตถุดิบใส่ใจการทำทุกเอ่อทุกขั้นตอนเลยจริง ๆนะคะอ่ะแล้วตอนนี้ก็คือเริ่มอยากจะเปิดอ่ะมีหน้าร้านนิดหน่อยใช่ไหมให้อ่าอยาก
นิดหน่อย เพราะว่ามันเหมือนกับว่าทำในบ้านตัวเองเพราะว่าเรื่องของโควิดเนี่ยหนึ่งต้องไม่มีค่าค่าเขาเรียกว่าค่าเช่าเนาะ
อืม อ่าใช่
ไม่อย่างนั้นก็ยังอยู่ไม่ได้เพราะว่าเราทำเอาบาวไงคะ
อืม
มันต่างประเทศมันก็ยังเปิดไม่ฟูอะไรเงี้ยมันก็ลำบากนิดนึง
ใช่ อืมก็
ยังไงช่วยมาอุดหนุนกันเยอะๆ
ได้ได้เลยค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยนะคะ คุณฟ้าเป็นลูกค้าแบบว่าประจำ วี ไอ พี แบบเช็คทุกวันว่าวันนี้คุณไกด์เขียดจะทำขนมอะไรบ้างก่อนจบกันไปนะคะ ก็อยากให้คุณเขียดอ่ะฝากร้านนิดนึงเปิดกี่โมงอ่ะมายังไงอะไรอย่างนี้อ่ะ
อ๋อร้านจะเปิดเต็มที่นะคะก็ประมาณเก้าโมงเพราะว่าจะต้องเตรียมพวกเขาเรียกว่าอาเอ่อขนมให้เรียบร้อยก่อนแต่ถ้าบางทีเห็นยังปิดปิดอยู่เรียกได้เพราะเราจะมีกริ่งให้กดออดอะไรเงี้ยค่ะก็ตอนนี้จะขยายเวลาปิดก็น่าจะประมาณสักทุ่มครึ่งเผื่อว่าช่วงเย็นก็เดี๋ยวจะมีเมนูพวกผลไม้ปั่นอะไรอย่างเงี้ยมามาเสริม
อืม อืม อ่ะสักทุ่มครึ่ง อ๋อแล้วตอนนี้ทำเพจ Facebook ไหม
เพจก็จะเป็นเพจ Jelly บ้านหนมมีอยู่ค่ะแต่ว่ายังไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่
อ๋อ ยังไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่เนาะแต่ก็เดี๋ยวจะแปะเบอร์โทรไว้ให้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดแบบอยากมี
ค่ะ
Coffee Break มีอะไรสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อได้นะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ไกด์เขียดค่ะขอให้ขายดิบขายดีนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะได้สัมภาษณ์ของแรงบันดาลใจของการมาเปิดร้าน Jelly บ้านหนมของคุณไกด์เขียดแล้วนะคะ ในช่วงภาวะเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดแบบยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร ก็ลองแบบมาเรียนรู้ทำขนมดูเนาะขายในบ้านเล็ก ๆนะคะ และก็ค่อยๆทำกันไปนะคะ จนแบบว่ามีลูกค้าติด ขนาดนี้เลย
อ่ะ
<laughs> โอเค สุดท้ายนะคะ ก่อนจบกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวันฟางเดย์ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ
จ้า
ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย